เออ อ่ะครับก็สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ตั้มหกล้อดั้มซิ่งสุรินทร์นะครับ
ให้หน่อยยี่สิบบาท
ถึงแล้วนะครับ พิกัดตอนนี้เราก็อยู่ที่ไหนเอ่ย อยู่ที่อำเภอบ้านเหลี่ยมนะครับ อำเภอบ้านเหลี่ยม จังหวัด ชัยภูมิ มีใครบ้าง มาครับ มาริโอน้อยนะครับ นี่นะครับ เดินทางมาถึงเพิ่งจะถึงเมื่อกี้เลย สดๆร้อนๆสองคันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบ้าน บ้านของเสี่ยใหญ่นะครับ บ้านแฟนเสี่ยใหญ่ ที่จังหวัดชัยภูมิ ของเรานี่เอง วันนี้ ออกมาหากินไกลหน่อย ก็ขอให้ โชคดีหมานๆขอให้มีเงินมีทองกลับบ้านนะครับ เสี่ยปาล์ม หรือว่าฉายาของเขามาริโอน้อย ก็หลายๆคนก็ทักเข้ามาถาม เต็มเลย ว่าไปมาไม่เรียกอย่างนู้นอย่างนี้ โอ้ยให้มาดูงานก่อนนะ ให้มาดูก่อนว่ามันคือไหม มัน จะโอเคไหม นี่แหละครับ ก็ ระยะ การเดินทางมานะ ประมาณจากบ้านผมมานี่ ตามที่จับ จี พี เอส ดูประมาณร้อย ร้อยยี่สิบกิโลได้ครับ จากสุรินทร์มาชัยภูมิ บ้านผมมันจะอยู่เขตติดอำเภอพุทธไทยสงฆ์นะครับ ร้อยยี่สิบกิโลที่จับ จี พี เอส มา แล้วก็มีการหลงทางนิดหน่อย น้องกีพาเข้าป่าอ้อย หลงทางนิดหน่อย โอ้ ดินติดกระบะ ดินติดกระบะแน่นอน แข็งเปี้ยเลยนี่ โอ้ ตีนฮอดสนิมขูออกหมดแล้ว กระบะคันนี้ก็จะใหญ่ๆยาวๆหน่อย อืม สงสัยแถวนี้ จะแรงเหมือนกันนะ
นี่บ้านบ้านไหนเนี่ย
บ้านหนองปือพัฒนา
เลดปามเลดไหมไหม
เกิดไหมเดือนชุบ
แต่ว่ามันก็เข้าท่าดีเด้เนาะแต่ว่าคันมันคันมันบ่มันมันบ่ไปลองสิแหม
ไอ เออ บอกกันเอาเอาติดน้ำพื้นมันเลยมันเลยเบิ่งอันนี้นะ
นี่มันต้อง
มันเลยทับกันนะ
นี่มันต้องเนียนๆแบบนี้นี่คล้ายๆฟังนี่อันนี้ไม่ค่อยเนียนปานใดนี่
งานยังก่องานคลิปละ
อืม อันเคบลา เคบลาเลด <laughs> จากกระทะเลดกลายเป็น กระทะสนิมหมดแล้ว
เพราะว่าจะซื้อพักผ่อนไปแล้วตรงงานนี้เลยพักผ่อนด้วย
นี่แม่ว่างๆไปถามซื้อชุดไอ้ไปถามซื้อลูกกิ้งนี่แม่
นี่มีพ่อใหญ่จังหวัด
สามร้อยว่าซั่นว่าก็เลยว่าเอาไว้ก่อน ตัวนี้มันได้ล็อกบ่นี่เหรอ
บัวเอาไปด้วย
โอ้ยถอดเอาก่อนมื้อแลง
ใช่แค่สองตัว
พอได้ล็อก ข้างหนึ่ง
เอาไปด้วย
<laughs> เออ
ใส่ กิน
มันเป็นคุหล่นหายตั้งแต่ตอนไหนดอกบุ
เอาทั้งชุดกันเลยตัวมันใส่กัน
มันบ่ทันเอามื้อนี้เด้ มันมาหมู่อื่นมัน
ช่างฉันมีชื่อใช้เองครับ
อ๋อ อ่ะ ก็ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็จะจบไปเพียงแค่นี้นะครับ
ผมไปของเมียครับ
ไว้เจอกันใหม่ เรามาถึงใหม่ๆเราก็พักผ่อนพักเหนื่อยกันก่อน
ประมาณสิบเที่ยวของเมียป๋าก็สิบเที่ยว
ก็ ไว้ติดตามกันต่อคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ